ก็ต้องขอสวัสดีนะครับ โนเกียก็ได้เปิดตัว Nokia 5.1 โดยจะเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นอัปเกรดจาก Nokia 5 ที่ได้เปิดตัวเมื่อปีที่แล้ว โดยจะมาพร้อม CPU MediaTek Helio P18 แบบ Octa Core GPU จะเป็น Mali-T860 หน้าจอจะมีขนาดอยู่ที่ 5.5 นิ้วเป็นแบบ IPS LCD อัตราส่วน 18:9 ความละเอียดจะเป็นแบบ Full HD+ Ram จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 2 GB และ 3 GB Rom ก็จะมีอยู่ 2 ขนาดนะครับ ก็คือ 16 GB และ 32 GB รองรับ MicroSD card สูงสุด 128 GB กล้องหลังมีความละเอียดอยู่ที่ 16 ล้านพิกเซล มาพร้อม LED flash กล้องหน้ามีความละเอียดอยู่ที่ 8 ล้านพิกเซล รองรับเซ็นเซอร์สแกนนิ้วมือ แบตเตอรี่มีความจุอยู่ที่ 2,970 มิลลิแอมป์ทำงานอยู่บนระบบปฏิบัติการ Android 8 Oreo ในส่วนราคานะครับ รุ่น Ram 2 GB Rom 16 GB ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ 7,000 บาท และรุ่น Ram 3 GB Rom 32 GB ราคาเปิดตัวจะอยู่ที่ประมาณ 8,000 บาท โดยจะเริ่มวางจำหน่ายในช่วงเดือนกรกฎาคมปี 2018 นี้นะครับ สวัสดีครับ